ถ้าหากพูดถึงการใช้โทรศัพท์มือถือ เราก็คงปฏิเสธไม่ได้นะคะ เพราะมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการแชทคุยกับเพื่อน การเล่นโซเชียล หรือเป็นการคุยงานต่างๆค่ะ แต่จะมีสักกี่คนล่ะคะที่คำนึงถึงผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น และผลข้างเคียงนั้นมันอันตรายถึงขนาดก่อให้เกิดมะเร็ง และเนื้องอกในสมองได้เลยทีเดียวค่ะ ตลอดจนมีอาการต่างๆ โดยที่ไม่รู้สาเหตุ เช่น นอนไม่หลับ รู้สึกปวดศีรษะบ่อยๆ และมีอาการผมร่วง
เนื่องมาจากผลของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะไปทำลายสารพันธุกรรมในเม็ดเลือด เสี่ยงต่อการเป็นเนื้องอกในสมองชนิดหนึ่ง หากได้รับอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน ก็สามารถกระทบต่อระบบควบคุมในสมอง ทำให้เกิดอาการต่างๆ เช่น ปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน และอีกมากมายค่ะ
แต่กระจกนิรภัยของ COMMY สามารถช่วยป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากโทรศัพท์ของคุณได้ค่ะ
ด้วยคุณสมบัติที่ช่วยดูดซับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ช่วยลดอาการปวดศีรษะ นอนไม่หลับ ผมร่วง และลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งในสมอง จากการทดลองด้วยเครื่องจำลองสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับตัวแสดงผลสัญญาณ โดยจะเห็นได้ชัดว่าได้รับสัญญาณมาแบบเต็มๆ และเมื่อนำกระจกปกติมาวางคั่นตัวจำลองสัญญาณ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากับตัวแสดงผลจะเห็นว่าไม่สามารถป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้เลย แต่เมื่อนำกระจกป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของ COMMY มาทดลองจะเห็นว่ากระจกของ COMMY นั้นสามารถช่วยป้องกันได้จริงๆค่ะนอกจากนี้กระจกป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า COMMY ยังได้รับใบรับรองว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลอีกด้วย ด้วยกระจกนิรภัยนี้จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งในสมอง ลดอาการปวดศีรษะ ผมร่วง นอนไม่หลับ และอาการอื่นๆอีกด้วยค่ะ ในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วจึงอยากจะให้ทุกท่านหันมาสนใจและใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น เพราะว่าอันตรายนั้นมันอยู่ใกล้ตัวเราจริงๆ และที่สำคัญคือเป็นสิ่งที่เรานั้นมองไม่เห็นค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาป้องกันดีกว่าการแก้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะสัมผัสกระจกนิรภัยป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของจริง ไปพบกันได้ค่ะที่งาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบห้า ที่โซน สี่ เลขที่ ซี เอ็ม สี่ ค่ะ